อ่าเปลี่ยนเติด แสดงว่าทีมงานไปเบิดแล้วเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเบิดแล้ว อืมพ่อใหญ่พรชัยก็เดินทางแล้วตัวนี้ อ่า โอ้ อะไรกันนะ เออ พี่น้องครับ ถูกมันอยู่ในห้อง ถูกอยู่ในห้องถูก เนาะพร้อมแล้วนะ นี่ครับจุดธูป ป้าขอพรขอบารมีตัว ได้เดินทางแล้วมาขอพรขอบารมีจากเจ้าที่เจ้าทาน
หนาไปตั้งแต่
มันล่มมันล่มจุดธูปมันครับเดียว มันล่ม นะนะปัญหานะ สาธุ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 เด้อพระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทานลูกหลาน มานะชัยนำวงศาพรพิรดี พร้อมกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้มาขอพรขอบารมีจาก พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกปักรักษา คุ้มครอง ในสถานที่บริเวณตรงนี้ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ทุกๆชีวิตล่ะครับที่ได้พากันเดินทางไปทำการซ้อมทำการแสดง ใน ไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สี่
ที่จะถึงนี้ครับ มาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานที่ดูแล
ปกปักรักษา
ปกปักรักษาอยู่บริเวณสถานที่ บ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินแห่งนี้ ลูกหลานมาจุดธูปขอพร ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีชัยขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นทีมงานเดินทางกันตลอดปลอดภัยสุขสุขคนขอให้ประสบความสำเร็จ
ให้
ขอให้พี่น้องเอฟ
พี่น้อง
ซี แฟนคลับ เขามาเบิงเขามาชม เป็น เจ็ดพันแปดพันเป็นหมื่นโลดเด้อปูเด้อเจ้าที่เจ้าทานขอพรขอบารมีให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไปให้ประสบความสำเร็จดัง
เปิดขอ
ใจหมายปอง ขอให้ราบรื่นราบรื่นราบรื่นโชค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  โชคดี มันมันเฮงเฮงปังปังตลอดไปเด้อสาธุสาธุแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยเด้อ สาธุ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 เด้อพร้อมกับขัน ขอขันหามาขอขมาขอบอกขอกล่าวขอความ เจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภตลอดไป
ขอให้วงหมอลำ เพชรลำเพลินเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไปเป็นผู้เด้อให้คนคนมาติดตามให้มีแฟนคลับหลายๆที่แต่คนนิยมสมพร
คนเชื่อ คนชมคนนิยมชมชอบ
แต่คนนิยมชมชอบเด้
ชื่อเสียงโด่งดังก้องโลกก้องฟ้าเมืองไทยไป
อ ร้องเพลงใดรำก่อนใดออกไปขอให้คนฮักคนหอมขอให้คนมักขอให้คนนิยมสมพรเด้อปู่เด้
สาธุ
อเป็นจิตใจของคนทั่วโลก
เออ
ทั่วประเทศทั่วโลกสาธุ
เออ ไหนล่ะ ทีมงานเดินทางเลยตัวเอาขึ้นรถคันนั้นเลยให้ไปส่งเลย แม่นแม่นไม่เด้ นี่ฮอดไฟเฉลิมฉลอง โอ้ยพี่น้องครับบรรยากาศฟ้าโปร่งโล่งแจ้ง เปลี่ยนเถิดเติดทีมงาน ก็จะไปทำการแสดงนะครับเตรียมความพร้อมสองสามมื้อ พอกันครับวันที่ยี่สิบเอ็ดจะถึงนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับท่านใดบ่ท่านใดสนับสนุนบัตรเข้ามานะครับรีบ นะครับจองบัตรจองตั๋วกันเข้ามาครับยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ครับทักมาได้ทั้งนะครับ เพจเพชรลำเพลินแฟนเพจครับแอดมินกำลังรอรับสายท่านน้ำใจจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ครับ นี่ หมอเชียวมา เดินทางทีมงานยังไงครับ
ครับสวัสดีครับ นี่แหละไปเมื่อแล้วกำลังสิ
ผู้ดูแล อืม
เมียนบ้านล็อกบ้าน
เออเตรียมมาขอพรน้ำปูกัน
โอ้ครับครับครับ
เจ้าที่เจ้าทานปูญา
ครับ
ผู้ดูแลพระพุ่มเจ้าที่
อย่างใดก็ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั่วโลกทั่วประเทศครับ อย่างใดก็เป็นกำลังใจได้เด้อครับยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เป็นอย่างที่พิเศษเลยครับ พิเศษกว่าวันที่สิบสอง อย่างใดก็ฝากติดตาม
หนึ่งสองสองหนึ่งแล้ว
รีบซื้อบัตร ฮะ
หนึ่งสองแล้วก็สองหนึ่งสิบัด
อ่าแล้วก็สองหนึ่งรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้ครับ หรือ เอฟ ซี หมอลำหน่อยหมอลำใหญ่สิเหมาบัตรก็ได้ครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนลูกหลานนะครับเนาะจากไหนก็ซอยหนุนกันไปเพชรลำเพลิน
กำลังใจกันครับ
นะครับให้กำลังใจกันเอ้า ปิดบัตรเลยเด้อ
เอาไปกับผู้ใด
นี่เด้อ
ใจผู้ใด
พระเอกไงนี่
ครับ
นี่
นี่ครับผมศักดิ์ชัยเพชรลำ
ผู้ใด
ศักดิ์ชัยเพชรลำเพลิน
เพลินครับ
โอ้ซักจึกเพชรลำเพิ่นน่ะ
เนี่ย
ครับผม
เออ
ว่าธรรมดาจ้ะ
วาดคือเขาคือเขา คือเป็นเลคือมีเลขาเลยวะ
นี่แหละนี่แหละเลขา
เรียกขาครับ
ใจมีบ่
ยกของข้างหลังนี่ไหม
ฮะ
ยกของข้างหลัง
โอ้ค่ะโอ้ว่านี่นี่นี่
ไม่ไม่สามแปด
เป็นบริการคนของ เอ
ล็อกดีเด้อ
อ ผมเสียเลยบ่
ข้างหลังเปิดไหมล็อกดีเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพูดดอก
กับบ้านเนี่ยก็อยู่หัน
ก็ล็อกหมดเลย เข้าไปได้ปะ
จะโพสต์รูปไหม
โอ้ มามาได้ละ แล้วไปแล้วเบิดไป
เดี๋ยว
พากันแล้วเบิดไป
แล้ว
จะได้ไป
ไป
ทีมงานน้องๆอ่ะเที่ยวก็จะไปเดินทาง
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยทุก
บอกนะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเจอกันเจอกันพุ่นัเด้อ
คนคร บ
เจอกันร้อยเอ็ดครับ
ปลอดภัย โอ้คือจะมีหมู่เลขามีเลขา
แน่นอนนี่ลีถึงแต่มือแรกเลย
ติดตามดีแต่ว่า บ่เหงามันบ่บ่เหงา
บ่ถึงแต่มือแรกเลย
บ่เหงาบ่เหงา โอ้
ไออีพีดีเพิ่นว่าพ่อ
อะ
จังไดก็ให้ล่ำจักหน่อยเด้อตอนเตยล่าเพิ่นว่าเด้โอ้จังไดก็ฝาก
เอาอีกแล้ว
เอฟ ซี เด้อเด้อครับเด้อถ้าให้ล่ำ
อาศัยเสียนบ่ได้เด้
กดหนึ่งมาเลยเอาถ้าให้สักใช่ล่ำเอา
อาศัยเสียนบ่ได้เด้ไปนำกันอย่าหาม
จังว่ากันโอเคครับ
เออเอาเอาจังว่ากันจังว่ากัน
พอกันร้อยเอ็ดครับ
เออไปไปไปเดินทาง ปลอดภัย เอา
เขาบอกข่าวสารมันบอก
อยู่ในหันบ่เห็นบ่
ข่าวสารไหม
เอาแล้วเอาแล้วนั่นเด้เฮาเตรียมเสบียงเตรียมเสบียงไปกินน้ำเลยเฮาไปเฮ็ดกับเขาวกันน้ำ
อ๋อ ก็มันพากันโจมว่าเขาเจ้าบ่เนาะขึ้นบาทนี่ข่าวสารในถังไหม
ไหนล่ะ
ถังข่าวสารกับบ้านอยู่หั่น
เอากับ ว่าจังไหนเดี๋ยวไปเบิ่งกันได้เนี่ยมาเบิ่งนี่อะไรเนี่ย
อืม
เอา เอาซาน
นี่ดีถังข่าวสาร
นี่นี่เดี๋ยวก็จังน้อยจะให้อัน ผู้ดูแลเพิ่นมาเบิ่งดอก
ขนส่งแล้วอัน คนโจมถุงข้าวเจ้าขึ้นบ่มันมีสองถุงเด้
โต้นี่ครับโต้
เพราะว่าอันเกียร์เทพรจะได้ถังเบิดแล้วแม่ข้าวเหนียวแม่ อันเด็
มันสิได้ใช้รถเฮาไปแล้ว บ่อยากใช้รถเฮาเดี๋ยวถอยดักเข้ามา
เอาสิเดี๋ยวโทรถามคนโทรถามคนส่งก่อนว่าข้าวเหนียวนี่เอาไว้หรือตั้งเอาไว้หรือเอาไป
เดี๋ยววิรุณกลับขึ้นมาก็ได้เพราะเราไปส่งของ
บอก โอเค
นี่เตรียมเสบียง
ภาษา
เตรียมไปน้ำเลยข้าวสารอาหาร
อันนี้
ต่างๆเฮาไปเฮ็ดกินเอง
เนี่ยใส่เขาเฮานี่ดิที่เราบ่ไปบ่
อืม เดี๋ยว
ไอ้ที่ยิงแก๊สนี่เอาไปไหม
โอ้ไป ไปสิหาคนมาดูแลจังน้อยมื้อแลงนี่ล่ะ เพราะว่าสถานที่มัน ก็เริ่มมีสิ่งมีของแล้ว อันนี้เป็นเงียบเหงาเลยไป ทีมงานไปเบิดแล้วก็เงียบเหงาเด้เฮา เดี๋ยวกันนักดนตรีก็สิเข้ามาแล้ว หลังจากเขาจบนี่แล้วนักดนตรีเขามาซ้อมนี่เลยให้มาซ้อมสถานที่จริงเลย
ทีมโทรถามขนส่ง ว่าข้าวเหนียวนี่ตั้งเอาไว้หรือเอาไปแล้วหรือเอาไปส่วนหนึ่งแล้วถามดูสิ
เลยหมด
ถ้างั้นเราก็จะไม่ได้เอาไปไง
ทางคุณทีมงานเดินทางไปเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วจ้ะ
หมู่นักดนตรีก็โทรหาโทรบอกแล้ว
อ่าเรียบร้อยหมดแล้ว
ศิลปินล่ะ
ศิลปินก็นัดกันตรงโน้นเลย
โอ้เรียบร้อย
ใช่
ครับ
ศิลปินเจอกันที่สตูเลยค่ะ
อืม พอดีกับมื้อแลงอะเข้าไปฮอดช่วงบ่ายก็ซ้อมเลย จักสองสามรอบก็โอเคแล้วเพราะว่า เตรียมไว้เบิดแล้วรูปแบบการแสดงชุดการแสดงต่างๆก็พร้อมที่แล้ว คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้แน่นอนแล้ว ต้องเต็มที่ เอา พี่น้องครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับทุกๆท่าน
มีดประตูก็วันนี้จะสิไปไว้ใส่
ขอบคุณ กำลังใจเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ดแน่นอนครับพ้อกันจังใดก็อย่าลืมครับให้กำลังใจลูกหลานทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินของเฮาเด้อเดี๋ยวนี้เดินทางแล้วครับเตรียมความพร้อมก่อนที่เดินทางก็มาขอพรขอบารมีนะครับจากพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทานครับพ้อกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยังไม่เอาไปเลย แล้วทำอะไรกินอ่ะ